สวัสดีค่ะ ซาร่าเยอรมันชาแนลนะ มาอีกแล้ววันนี้จะพามาอัปเดตว่าซาร่าปลูกผักนะ ตอนนี้เป็นถึงไหนบ้างนะ ตอนนี้เราอยู่ที่หลังบ้านเรานะคะ อากาศดีนะ อากาศใสแจ่มใส แล้วก็ไม่ร้อนไม่หนาวนะเพื่อนๆ อยู่ประมาณสักเอ่อ ยี่สิบองศานะคะ เนี่ยตอนเนี้ยประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบองศานะคะเนาะ แล้ววันนี้ซาร่าจะพามาดู อัปเดตว่า เอ่อที่สวนผักนะคะ แล้วก็สวนดอกไม้เดี๋ยวต้องทำอีกนะ เพราะเมื่อวานเนี้ย ซาร่าตัดต้นไม้ตกแต่งกิ่งต้นไม้แล้วเนาะ แล้วก็เอ่อ ถอนชื่ออะไรวัชพืชอ่ะ โอ้โหเมื่อวานงานหนักมาก ทำตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงหนึ่งทุ่ม โอ้ อย่างเงี้ยแหละนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูท้องฟ้าอากาศบ้านเราตอนนี้นะ แต่ตอนเย็นมีฝนตกนะคะ นะ แล้วก็ตอนนี้จะแจ่มใส เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบเอ่อต้นไม้รอบบ้านนะ แล้วก็ผักนะ มา เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ป้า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  ป้าป้า นี่ นี่สวนของเราเมื่อวานนี่ ตัดต้นไม้ตกแต่งนะ นะคะ เพราะว่า เออชื่ออะไรนะ ขยะ กิ่งไม้อะเขาจะมาเนาะ นี่เดี๋ยวเขาจะออกดอกสวยสวยคลาสสิกมากดอกไอเนี่ย เนาะ นี่นี่นี่ สีขาว เออ ดอกสีขาว มีหนามนะ อยากจะโละจังเลยไอ้ต้นเนี้ย อยากจะตัดทิ้งให้มันหมดตอไปเลยนะเนี่ย มีหนามแถมแทงโอ้โห เยอะเยอะนะ นี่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  นี่ ดอกไม้ซาร่าชอบนะ เขาเป็นดอกที่น่ารักมาก สีหวาน แล้วเราชอบสีชมพูซะด้วย เนาะ นี่ นี่ สวยไหมคะ สวยเนาะ นะคะ นะ อันนี้ก็สวนเรา โอ้ยเมื่อวานนี้ วัชพืชเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย วัชพืชอย่างเงี้ยซาร่าดึงออกหมดเลยนะ โอ้โห นี่สวนนี่ต่างหากนะ นั้นข้างข้างล่างน่ะหน้าบ้าน สองสองแห่งนะ สวนหย่อมสองแห่งนะ หน้าบ้าน เนาะ นะคะ นี่ ต้นมะเขือเปราะของเรานะ นี่ ได้เท่านี้ก่อนนะ โอ้ยปีนี้รู้สึกช้าจังเลย นะคะ รู้สึกช้านี่พริกพริกโอ้ยพริกตรงนั้นล้ม ตรงนี้ก็พริกนะคะ นี่พริก ตรงนี้ก็หกต้นพริกนะ นี่นี่กล้วยค่ะกล้วย นี่เห็นไหมคะกล้วย นี่นะ อันนี้ตะไคร้ปลูกห้าต้นไม่รู้จะได้กี่ต้นเนาะ ซื้อมานะของเรามาจากเมืองไทย ตาย มันเอามาเร็วไปปลูกเร็วไป นะ นี่นี่กล้วยกล้วยกล้วย พี่กล้วยค่ะ เนาะ อันนี้ ใบแมงรักนะจ๊ะ ใบแมงรักค่ะ ขึ้นแล้วนะ นี่ ผักบุ้งจ้ะผักบุ้ง ผักบุ้งนะคะ ได้เท่านี้แล้วเนาะ เนาะ แล้วก็มาดูอีก นี่ผักบุ้ง อันนี้ ถั่วพูจ้ะถั่วพู ได้ทั้งหมดหกต้น โอ้โห นี่นี่ยาวเท่านี้แล้วนะ ได้กินแน่ๆนะคะ ปีนี้ นี่ อันนี้ก็เป็น เอ่อกะเพรา นะคะกะเพราเราเพิ่งโรยไปนะ แล้วโรยตรงนู้นแล้วไม่ขึ้นแต่เลยซาร่าทิ้งไปเลยโรยไปเลยซองหนึ่งขึ้นพรึบเลยนะคะ นี่ถั่วเล่าถั่วฝักยาว นี่ ถั่วฝักยาวของเรานะคะ อันนี้ผักแพรว ผักแพรวของเรา แล้วก็ หัวละพาจ้า นี่หัวละพาเราก็ขึ้นแล้วนะ งามแล้วนะคะ อันนี้เราปลูก เราเพาะไอ้นี่เอาไว้แล้วนะเพื่อนๆ นี่ บวบกับมะละ มะละกับบวบเพาะมาสองเดือนแล้ว อันนี้นี่นี่ อันนี้อีกสองเดือนแล้วยังไม่ไม่ขึ้นอะไรเลย ดูซิเป็นอะไรจะได้กินไหมเนี่ยปีนี้ บวบกับมะละนะคะ นี่ แล้วดูนี่นะคะ อันนี้คือต้นมะเขือเทศนะมะเขือเทศสีดาของบ้านเราเนาะ อันนี้คือต้นผักชีของเราขึ้นเองนะ งามงามดูสิ งามงาม ผักชีของเรานะ งามมาก ซาร่าเอาไปกินกับน้ำพริกเลยนะ โอ้อร่อยดีนะคะ นี่ โอ้โห งามสุดๆ นี่ นี่ อันนี้ก็หน่อไม้ฝรั่งเราเนาะ นี่ หน่อไม้ฝรั่งเราเดี๋ยวจะเด็ด สามอันนี้ นี่ผักแคลผักแพรผักแคลนะ ผักแคลอะ เนาะ เด็ดกินทุกวัน เมื่อกี้ก็กินกับแกงไตปลาไปนะ อร่อยอร่อย แล้วก็ผักชีเนาะ อุ้ยดูผักชี ก้านซาร่าดูสิ โอ้โห งามจริงๆ นะ นี่ นี่ งามจริงๆ ผักชีทั้งนั้นเลยขึ้นเอง อันนี้เราก็เพาะ อันนี้โสคินี เขาออกแล้วนะ แล้วก็โดนทากกินนะคะ เนาะ โดนทากกิน แล้วก็ต้นมะเขือเรา มะเขือเทศเรานะคะ นี่นี่มะเขือเทศเราปลูกทั้งหมดหกต้นนะ โอ้หกต้นจะได้กี่ สี่ต้นก็ได้เจ็ดแปดโลแล้วนะ อันนี้หกต้นนะ นี่ นี่ผักลับนะคะ ผักลับค่ะ แอนแอนเราจะให้ดูผักงามของเรานะคะ นี่ สลัดขึ้นเอง สลัดขึ้นเอง อันนี้เราซื้อมาปลูกค่ะ สลัดเนาะ อันนี้สลัดขึ้นเองนะคะ นี่ อันนี้สลัดจ้า เห็นไหมเอ่ย นี่เราซื้อมา งามไหมคะ งามงามนะคะ ดูสิ ดูสิ สลัดขึ้นเองจ้า นี่นี่ผักที่เราปลูกนะ นะคะ นี่เราเพิ่งตัดไอ้นี่ไปนะคะ เราเพิ่งตัดไอ้นี่ไป กุ้ยช่ายนะ เดี๋ยวเราจะทำขนมกุ้ยช่ายกินอีกแล้ว นี่ สลัดจ้า สลัดจะสลัดสวยงามมากเลย นี่มะเขือเทศ มาขึ้นตรงนี้อีก ขึ้นเองเนี่ย ขึ้นเอง เนาะ นี่ สลัดงามงาม กำลังใหญ่เนาะ เนี่ย งามมากเป็นหัว อือหือ ปลูกกินไม่ทันอีกแล้ว ผักชีก็กินไม่ทัน อันนี้ผักกงตุ้งนะ ผักกงตุ้งนะคะ แล้วก็ อันนี้ ใบ ใบขึ้นช่ายนะ ขึ้นช่ายที่กินกับยำเนาะ นี่ ให้ดูยอดรวม ยอดรวม อ่ะฮะ อันนี้เขากำลังเล็กอยู่นะ เดี๋ยวโตขึ้นมานะ ทุกอย่างคือเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะถอนผักชีออกแล้วก็จะปลูกผักอย่างอื่นนะ ไอ้นี่วัชพืชนี่ ต้องคอยเก็บคอยอะไรนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย ไปแย่งอาหารผักกินหมด เนี่ย เนี่ย เนาะ อยู่เอง กินเองงี้ก็ มีความสุขดีนะคะเพื่อนๆ อยู่กับเหมือนกับอยู่กับตัวเองอะ เนาะ ทำนู่นทำนี่ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปให้ไปดูผลไม้กัน ที่บ้านเราเนาะ มีอะไรบ้างนะคะ นี่ มันเป็นขนขนเหมือนลูกท้ออ่ะเพื่อนๆ นะ โอ้ปีนี้ขึ้นเต็มต้นเลย นะ เนี่ยเนี่ยเหมือนลูกท้อเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเนี่ย นะคะ เนี่ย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  เหมือนลูกท้อเลยขึ้นเต็มเลยนะคะ ไอ้นี่ก็กูดเบอร์รี่นะ ที่มาเขาเรียกไม่มะยมฝรั่งนะเพื่อนๆ นะซาร่าชอบกิน เด็ดกินทุกวัน นี่ก็ลูกท้อนะคะ นี่นี่ลูกท้อนะ โอ้ขึ้นเต็มเลย นี่อีก นี่อีก นี่นะคะ นี่อีก นี่ เห็นไหม เห็นไหม กูดเบอร์รี่เรามีสามต้นนะเพื่อนๆ ไปดูข้างในกันดีกว่า นี่กูดเบอร์รี่เดี๋ยวเราจะมี คลิปหน้าเราจะทำตำ ตำกูดเบอร์รี่กันนะ เหมือนตำเอ่อตำ ชื่ออะไรตำมะยมอ่ะเพื่อนๆ นี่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  ไอ้นี่ก็ลูก สีดำๆนะ ที่เหมือนองุ่นลูกดำๆที่เขา กินกันอะไม่รู้ชื่ออะไร อะไรแปรๆก็ไม่รู้นะคะ เอ่อชวัต แปรชวัตแปรชวัตหรือไงเนี่ย ไม่เรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่กูดเบอร์รี่ของเราโหสามต้นนี่ อย่างดก อย่างดกนะคะ ดูสิอย่างดกจ้า นี่ในเขตบ้านเรานะ นี่นี่นี่ โอ้เขาหนัก เขาหนัก โอ้ย อ่ะ ฉันให้กิ่งนี้ช่วยให้เธอช่วย นี่นี่ นะ ลูกท้อนะคะโอ้ยลูกนี้ใหญ่กูดเบอร์รี่ลูกนี้ใหญ่ นะคะ อุ้ยดกจ้ะ อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ จะเป็นผลไม้แหละ พ่อเขาปลูกไม่เป็นนะ ดูเขาปลูกต้นไม้ ติดกันเลยผลไม้อ่ะ นี่นี่แอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล นี่แอปเปิลเห็นไหม แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมาแล้ว นี่นี่โอ้โห ดกไหมเอ่ย ปีนี้จะดกไหมจ๊ะ เธอ ยังเล็กอยู่นะคะ อ่าฮะ นี่ก็แอปเปิล แอปเปิลมีอยู่ หนึ่งสองสามสามต้น แล้วก็ต้น ต้นเชอร์รี่อีกต้นหนึ่ง สาลี่ไม่ได้เชอร์รี่ นี่ต้นเชอร์รี่นะคะ ที่ลูกแดงๆใหญ่ๆกลมๆอ่ะ นะคะ อันนี้ยังต้นเล็กอยู่ มาปลูกแทนกันนะคะ เนาะ อืม เห็นไหมเอ่ย นี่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  อันนี้ลูกพุนนะคะ นี่ลูกพุนจ้า เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ลูกพุนดกมาก นี่ มืดไหมเอ่ย เนี่ย ลูกพุนปีนี้ โอ้โห เต็มต้นเลย ดูซิจะใหญ่แค่ไหนเธอ นี่ลูกพุนนะจ๊ะ ลูกพุนค่ะ เดี๋ยวเขา ลูกพุนสีออกสี ค้ำๆ น้ำตาล น้ำตาลเนาะ นี่ นี่ ท่าทางจะติดหมดด้วยล่ะ กินตอนนี้เขาขมๆ เปรี้ยวๆ เนาะ ฝาดฝาดเปรี้ยวๆ ซาร่าชอบไปจิ้มผัก ถ้าไอ้นี่เนาะ ชอบเอาไปจิ้มกับ เอ่อ พริกเกลือ เนาะ ซาร่าเป็นคนชอบกินเปรี้ยวเนาะ โอ้ย ผักนั่นก็หมด จะพาไปดูต้นเชอร์รี่ต้นใหญ่ของเรา ปีนี้เราจะได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไปดูกันเพื่อนๆ ยังไม่เดินไปดูเลยนะ ตอนนี้พี่ม้าก็นี่นี่นี่บรรยากาศ ที่หมู่บ้านซาร่าอยู่นะ อากาศดีดี ดูดูดูเมฆเมฆ สวยนะ สวยนะคะ เนาะ สวยนะคะ อากาศดีดีค่ะ เนาะ นี่ ตรงนี้ม้านะ พี่ม้าเขาไปหลบแดดอยู่ที่นู่นนะคะ นู่น นู่น ไกลๆนู่นเลยนะคะ นี่ สถานที่เราปลูกผักนะ ผักไทยทั้งนั้นเลย นี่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  สถานที่เราปลูกผักนะ ของเรานะคะ ตรงนี้ก็ตรงมะเขือ โซนมะเขือนะคะ มะเขือเปราะค่ะ นี่บ้านต้นไม้ของเราอันเก่านะ เราว่าจะไปรู้ทิ้งที่ไหนเลยมาวางตรงนี้ก่อนนะคะ นี่นี่นี่ ตรงนี้อีกด้านหนึ่งนะ โห เมื่อวานนี้แฟนซาร่าตัดหญ้านี่สงสารมากเลย สามชั่วโมง ตัดหญ้า เนี่ย คิดดูสิ นะคะ ตรงเนี้ยเมื่อวานเขาตัดหญ้าตรงเนี้ยน่าสงสารมากเลย โห งานเยอะเยอะดูบ้านเนี่ย สวนที่บ้านนะคะ สวนที่บ้านซาร่าดูสิ โอ้โห เนี่ยถึงได้เหนื่อยเหนื่อยเพื่อนๆ เนี่ย นี่ เดี๋ยวต้นไม้เนี่ย ปีนี้เราต้องตัดอีกแล้ว เนี่ย ปีเนี้ย เราต้องตัดอีกแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นข้างนอก เราต้องตัด ให้มัน มัน มันเข้ามาในเขตบ้านเราเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็ต้นเชอร์รี่ อันนี้เชอร์รี่เปรี้ยวนะคะ นี่ เชอร์รี่เปรี้ยว นี่ เมื่อกี้เชอร์รี่หวานนะคะ อันนี้นี่นี่ต้นใหญ่ของเราเนี่ยประมาณสามสิบกว่าปีละ นี่ โอ้โห เธอ ฉันจะได้กินเธอไหมเนี่ย เนอะ เชอรี่จ๋า นี่ แล้วกิ่งเขาก็มีตายมั้งนะเนี่ย เราต้องตัดทิ้งแล้วล่ะ เดี๋ยวหล่นมาทับเราเนาะ ต้องหา ต้องหาอะไรตัดแล้วเนี่ย นี่ เชอรี่ แก่มากแล้วนะคะ ต้นนี้ สามสิบกว่าปีแล้วนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย แต่ก่อนมีตรงนี้นะ ยื่นมา ตรงเนี้ย ยื่นมาแล้วเราก็ขึ้นไป ขึ้นไป แต่ก่อนนั้นซาร่ายังเป็น ยังไม่แก่นะ ยังอายุยี่สิบสามสิบเนี่ย นะคะ เราก็ปีน ปีนตรงเนี้ย มันก็ขึ้นมานะคะ จากกิ่งนี้ แล้วก็มียอดขึ้นมา ขึ้นอย่างนี้นะคะ แม่ตัดทิ้ง เพราะว่าลูกสะใภ้กับเพื่อนลูก ลูก เพื่อนลูกสะใภ้กับลูกสะใภ้ปีนขึ้นไปอยู่ข้างบน ไปเก็บเชอรี่ข้างบนกัน โอ้ย เนาะ ตอนนั้นเรายังวัยรุ่นอยู่นะ เฮ้ย จะได้กินไหมเอ่ย คุณ คุณเห็นไหมเนี่ย จะได้กินไหมจ๊ะ ฉันไม่ได้กินเธอมาสามปีแล้วนะ เชอรี่จ๋า จะให้ฉันกินไหมเนี่ย เธอก็อยู่เนี่ย กิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดนะ นี่ นะ นี่ ฉันจะได้กินเธอไหมเนี่ย เนาะ นี่ข้างหลัง สนามหญ้าของเรานะ แล้วนี่ก็เชอรี่ ไม่ใช่ ลูกพรุนอีกนะ พ่อเขาบ้าไงไม่รู้เขาปลูกอะไรนักหนาไม่รู้ นี่ ลูกพรุนนะ คุณพ่อสามีเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ นี่ เอาลูกพรุนมาอีกตรงนี้ โอ้โห ลูกพรุนจะรอบบ้านอยู่แล้วนะเนี่ย นี่ก็เชอรี่ เดือนเจ็ดนะ ถึงเราได้กินนะ หืม สงสัยไม่อีกไม่นานคงจะตัดทิ้งแล้วล่ะ แก่มากละ โทรมจริง เนาะ นี่ก็เวิ้งนี่อีกเวิ้ง เนี่ยเมื่อวานคุณสามีตัดหญ้าเห็นรอยตัดหญ้าไหม โอ้ย ดูสิสามชั่วโมง ต้นไม้นี่อีก โอ้โห ทำไมงานบ้านเรามันเยอะขนาดนี้เนี่ย นี่ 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 นี่นะคะ นี่ มันเข้ามานะ เมื่อสองปีซาร่าตัดไปแล้วนะ ตัดคนเดียวด้วย ตัดเองคนเดียวด้วย คือสงสารแฟน แฟนทำงานเยอะเนาะ โอ้โห เดี๋ยวเนี่ยอาทิตย์หน้าฝนไม่มีเราต้องตัดแล้ว อือหือ ลูกผู้หญิงจริงๆ ตัดต้นไม้ นี่ มุมนี้มุมต้นไม้ใหญ่ เรา เราจะจ้างเขามาตัดนะ ต้นไม้ต้นนี้นะ เราจะมาจ้างเขาตัด เขาขอต้นเนี้ย หนึ่งพันสองร้อยยูโรค่าตัด แล้วเอาต้นไม้ไปทิ้งให้ด้วย โอ้ย คิดหนักเลยเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยยูโรอะ เท่าไหร่อะ เกือบสี่หมื่นเกือบห้าหมื่นแหละ เนาะ ตัดต้นเดียวนะ อุ้ย ถ้าเกิดน้องชายซาร่าอยู่ที่นี่นะ น้องชายซาร่าตัดไม่เหลือเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตัดเองด้วย อือฮึ เนาะ โห ค่าตัดทีจะอ้วก นะคะ นี่ เอาให้ดูกันเนาะ นี่ไปนู่น นู่น นู่น ตรงนู้นนี่ เห็นไล่ๆน่ะที่เนี่ย เนี่ย เนี่ย ที่เราปลูกมะเขือกันนะ นี่ปลูกมะเขือกัน นะคะ นี่ดูสิ ดูสิ มาอีกด้านหนึ่งนะ แต่ก่อนแถวนี้ซาร่าเอาเห็ดมาโรยเยอะนะ เห็ดขึ้นเยอะ ตอนนี้เห็ดไม่มีเลยนะ นี่ นี่ก็ต้องตัดอีกนะ นี่ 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 เห็นไหมคุณ เขามาตั้งครึ่งนึงเนี่ย เห็นไหม ดูครึ่งนึงเนี่ย เนี่ย อือหือ เข้ามาขนาดนี้เราต้องตัดให้เหลือเท่านี้นะ เนี่ย โอ้โห คุณ เฮ้ย ไหน อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านหนึ่ง นี่ ต้นไผ่ เดี๋ยวซาร่าจะไปทำค้างนะ ค้างให้ ผักเขาเลื้อยนะ ให้ถั่วฝักยาวเลื้อยให้อะไรเนาะ เนี่ย ไผ่ นะคะ นี่อีกด้านหนึ่งข้าง ข้างบ้านนะ วันนี้เดินรอบบ้านให้เพื่อนๆดูนะ นี่ ดอกไม้ดอกพันปีนะ กุหลาบพันปีนะคะ เนาะ เฮ้ย ตรงนี้ก็มาอีกแล้ว นี่น้ำตกยังไม่ทำเลยนะ ยังรกอยู่เลยสิ ยังรกอยู่เลย ตุ๊กตุนตุ๊กตาต้องซื้อใหม่อีกแล้ว หลายปีลืมเก็บ แล้วก็โดนหิมะเขาก็แตกเนาะ นี่ นี่ นี่ข้างหลังบ้านปะ มาค่ะ มา เดี๋ยวเราลาเพื่อนๆดีกว่า ดูหน้าซาร่า เหงื่อเต็มเลย เนาะ โอ้ย คันเลย ก็วันนี้ซาร่าก็เอามา ฝากเพื่อนๆให้ดูนะ ว่างานซาร่ามีเยอะขนาดไหนนะ แล้วบ้านอีกข้างล่างข้างบนนะ ต้องทำหมด เช็ดถูหมด โอ้ย คนเดียวนะ แล้วก็ ทำก็เพราะว่าเราจะได้แข็งแรงนะคะ ก็ยังไหวอยู่นะ ยังแข็งแรงอยู่นะคะ นะซาร่าเยอรมันชาแนลขอฝากทีนะคะ นะ วันนี้เอาให้ดูรอบบ้านว่าเราปลูกผัก และงานของเรา รอบบ้านและในว่าบ้านอีกนะ ไม่ต้องทำงานอื่นแล้ว ทำงานเนี่ยแหละ ทุกวัน นะคะ นะ ซาร่าฝากเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ